สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Figure Story ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวผ่านโมเดลหรือ figure ในมุมมองต่างๆ ผ่านตัวละครจากเรื่องนั้นๆนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กับหัวข้อ MBTI เล่าผ่านตัวละครจากเรื่อง One Piece บุคลิกแบบ ENFP วันนี้นะครับเรานำโมเดล WCF เจ็ด เทพโจรสลัดขึ้นมา เนื่องจากใน เจ็ด เทพโจรสลัดเนี่ยมีคนแบบ ENFP อยู่ด้วยกันถึง สอง คนนะครับ ผมจะบอกบุคลิกแบบภาพรวมและเพื่อนๆลองทายกันดูนะครับว่าใครใน เจ็ด เทพโจรสลัดเป็นบุคลิกแบบ ENFP นะครับภาพรวมของคนแบบ ENFP เป็นคนรักสนุกมองโลกในแง่ดี ฉลาดเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีนะครับ มีความเป็นปัจเจก มีความคิดสร้างสรรค์ แสดงออกตามธรรมชาติ ให้ความสำคัญกับเสรีภาพ และความมีอิสระในตัวเอง ชอบทำสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และสามารถสื่อสารได้ดีนะครับ เป็นคนที่กระตือรือร้น และมีไอเดียใหม่ๆตลอดเวลา เป็นคนมีจิตใจโอบอุ้ม ดูแล ยอมรับ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จิตใจดีเนี่ยจะมีในเจ็ดเทพโจรสลัดไหมเนี่ย เอาเป็นว่าจิตใจดีโอบอุ้มดูแลยอมรับเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสำหรับเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยจะแสดงออกเฉพาะกับกลุ่มหรือลูกน้องของตัวเองเท่านั้นละกันนะครับ มาลองทายกันดูว่าใครบ้างในเจ็ดเทพโจรสลัดที่เป็นคนแบบ ENFP ครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เกโก้โมเลียกับมาเชลดีทิสนั่นเองนะครับ ใครตอบถูกบ้างเก่งมากเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คนแบบ ENFP เนี่ยย่อมาจาก Extroverting Intuiting Feeling Perceiving หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบุคลิกแบบ Inspirer ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็จะได้ว่าผู้สร้างแรงบันดาลใจนะครับสำหรับหนวดดำและโมเลียเนี่ยผมขอให้คำนิยามของทั้งสองไว้ว่าผู้ใช้ชีวิตดุจดังความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง ที่ให้คำนิยามแบบนี้นะครับก็เพราะว่าโมเลียเนี่ยต้องการที่จะสร้างกองทัพซอมบี้ที่ไม่มีวันตายเพื่อตามหาวันพีซนะครับและทิศเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เคยบอกความฝันของตัวเองออกมาตรงๆนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับวันพีซแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่หายไปของโลกวันพีซนั่นเองและมีประโยคที่เขาเคยพูดไว้ว่าความฝันของคนเราเนี่ยไม่มีวันตายหรอกเป็นที่มาของคำนิยามที่ผมให้ไว้นะครับคนแบบ ENFP เนี่ยเป็นคนเก่งแทบทุกเรื่องที่สนใจนะครับและมีความสามารถหลากหลายมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนอาชีพบ่อยนะครับก็จะดูเหมือนเป็นคนที่ไร้จุดหมายนะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างที่เขาทำไปเนี่ยเป็นไปตามค่านิยมส่วนตัวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอเลยทีเดียวต้องการที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เป็นของตัวเองนะครับคนแบบ ENFP เนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์ extroverting เนี่ยที่สามารถใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้เนื่องจากต้องการใช้เวลาส่วนตัวเพื่อทำการคิดแล้วก็ไต่ตองสิ่งต่างๆนะครับ ENFP เนี่ยมองเห็นถึงความเป็นไปได้ในสิ่งต่างๆนะครับเป็นคนที่จับแพะชนแกะเก่งแล้วก็จะรู้สึกสนุกหรือว่าตื่นเต้นมากทุกครั้งนะครับที่ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆแล้วจะทำสิ่งนั้นๆเนี่ยด้วยแรงบันดาลใจอย่างเหลือล้นเลย แต่เรื่องตื่นเต้นเนี่ยไม่ได้อยู่ตลอดไปนะครับถ้าคนแบบ ENFP หมด passion ในสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็อาจจะข้ามไปทำสิ่งใหม่ๆได้ในทันทีนะครับคนแบบ ENFP เนี่ยควรทำสิ่งที่คิดไว้ให้สำเร็จก่อนที่จะเปลี่ยนไปทำสิ่งอื่นๆที่กำลังสนใจต่อไปนะคนแบบ ENFP เนี่ยชอบหรือสนใจที่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับและสุดท้ายก็อาจจะมีไม่กี่สิ่งหรอกที่ประสบความสำเร็จหรือว่าก็อาจจะไม่มีสิ่งไหนประสบความสำเร็จเลยก็เป็นได้นะซึ่งจริงแล้วคนแบบ ENFP เนี่ยมีความสามารถที่จะทำได้นะครับแต่กลับทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้กลางคันและเนื่องจากเป็นคนที่ตื่นเต้นบนความเป็นไปได้ในเรื่องราวต่างๆเนี่ยทำให้เขาเป็นคนที่ร่าเริงสนุกกับการใช้ชีวิตทำให้มีแนวโน้มที่ไม่ชอบสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดไม่ใส่ใจในรายละเอียดในการดำเนินชีวิตเช่นงานบ้านหรือการพวกจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยอาจทำให้มีปัญหาคนในครอบครัวได้นะครับคนแบบ ENFP เนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เป็นคนอบอุ่นอ่อนไหวง่ายและสนใจคนรอบตัวอย่างแท้จริงนะครับเป็นคนที่มีความสามารถเกี่ยวกับคนสูงและสามารถที่จะดึงความสามารถหรือจุดเด่นของคนอื่นๆเนี่ยออกมาได้ทำให้กลายเป็นที่ชื่นชอบของคนที่อยู่รอบตัวนะครับแล้วก็มีสัญชาตญาณในการเข้าสังคมหรือเข้าใจผู้คนสูงมากนะครับคนแบบ ENFP เนี่ยไม่ชอบที่จะถูกควบคุมแล้วก็ไม่เห็นประโยชน์ในการที่จะไปควบคุมหรือบังคับคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับข้อดีนะครับเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดีมีความคิดและจินตนาการสูงชอบริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับทำอะไรตรงไปตรงมาบริสุทธิ์ใจทำอะไรอย่างเปิดเผยเป็นคนมีเสน่ห์นะครับไวต่อความรู้สึกมุ่งเน้นไปที่คนรอบตัวนะครับเข้าใจและสามารถดึงสิ่งที่ดีที่สุดของผู้อื่นออกมาได้ง่ายๆนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยไม่สามารถจดจ่อหรือทำอะไรเดิมๆได้นานๆเบื่อง่ายไม่ชอบกฎระเบียบมีแนวโน้มไม่เป็นระเบียบนะครับไม่ชอบทำกิจวัตรประจำวันนะครับเครียดง่ายในบางสถานการณ์นะครับอารมณ์อ่อนไหวและอาจใช้จิตวิทยาในการลองใจคนรอบๆตัวโดยไม่รู้ตัวนะครับจะเห็นได้ว่าคนแบบ ENFP เนี่ยถ้าสามารถจดจ่อในสิ่งที่สนใจนะครับหรือทำสิ่งต่างๆที่คิดไว้จนสำเร็จได้เนี่ยจะเป็นอีกคนที่เติมเต็มและทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่คนรอบตัวแล้วก็โลกใบนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับและสำหรับ Marshall D. Teach ซึ่งเป็นตัวแทนของบุคลิกแบบ ENFP เทียบกับ Luffy ซึ่งเป็นตัวแทนของบุคลิกแบบ ESFP เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีตัวอักษรที่ต่างกันนั่นก็คือตัวที่สองของภาษาอังกฤษทั้งสี่ตัวนะครับเป็นตำแหน่งของการรับรู้ข้อมูลหรือวิธีในการรับรู้ข้อมูลนั่นเอง N เนี่ยย่อมาจาก Intuiting และ S ย่อมาจาก Sensing คนแบบ N เนี่ยใส่ใจภาพรวมสนใจในสิ่งที่เป็นไปได้เน้นจินตนาการหรือแรงบันดาลใจนะครับชอบข้อมูลเชิงลึกหรือเป็นนามธรรมให้ความสำคัญกับความคิดสร้างสรรค์เชื่อในจินตนาการและก็ลางสังหรณ์นะครับเน้นความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีมักอยากลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับส่วนคนแบบ S เนี่ยใส่ใจในรายละเอียดสนใจในสิ่งที่เป็นความเป็นจริงมากกว่านะครับเน้นการทำได้จริงชอบข้อเท็จจริงชอบข้อมูลที่เป็นรูปธรรมให้ความสำคัญกับสามัญสำนึก เชื่อในประสบการณ์ในอดีตนะครับ เน้นการปฏิบัติและชอบสิ่งต่างๆที่เป็นอยู่แบบนั้นนะครับ คนแบบ S เนี่ยถ้าเกิดอยู่กับความเป็นจริงหรือข้อเท็จจริงมากไปก็อาจขาดจินตนาการได้ ถ้าคนแบบ N เนี่ยอยู่กับเรื่องในจินตนาการหรือสิ่งที่อยู่ในอนาคตมากเกินไป ก็อาจละเลยความเป็นจริง หรือสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าได้นั่นเองนะครับ
และสำหรับในโลกวันพีซนะครับ คนที่มีบุคลิกแบบ ENFP ก็คือ มิสเตอร์ทู บอนเค และด็อกเตอร์ฮิลลุกนั่นเองนะครับ
จะเห็นได้ว่าทิศเนี่ยจะใช้ความสามารถเด่นจากอุปนิสัยของตนเองในทางที่ผิดได้เก่งซะจริงๆเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีนิสัยแบบหนวดดำบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และใครอยากรู้ว่าตนเองเป็นคนประเภทไหนเนี่ยก็สามารถทำแบบทดสอบ MBTI ตามเว็บหรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องราวใน MBTI ของตัวละครตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับพวกเราได้กับ Figure Story สวัสดีครับ